สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนพล ราตรีและนี่คือเช้าวันหนึ่ง กับโรงเรียนใหม่ของผม
ลูกวันนี้เปิดเทอมแรก ตั้งใจเรียนนะครับ
ครับ พ่อครับผมไม่อยากเรียนโรงเรียนนี้เลยครับ
ไม่อยากเรียนเหรอเนี่ยโรงเรียนเนี่ยเป็นโรงเรียนที่ดีมากเลยรู้ไหมลูก
ครับ
ตั้งใจเรียนนะครับ
ครับ
อย่าเชื่อพ่อนะ
ครับ
พ่อไปทำงานละ ไป